บทที่ เจ็ดสิบห้า เมื่อคืนที่ผ่านมาในทะเลสาบตะวันตก แสงของดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนกับดาวตกที่ข้ามคืนมารวมกันเขย่าเมืองหางโจวไปทั้งเมือง ใช่ เมื่อวันที่สองมาแต่เช้าตรู่ หลิง หิมะ รง ชาวเมืองหางโจวทุกคนที่ยังคงหลับไหลตื่นขึ้นด้วยเสียงคำรามของแผ่นดินที่สั่นสะเทือน โดยคิดว่ามีแผ่นดินไหวผู้คนนับไม่ถ้วนต่างจ้องมองด้วยดวงตาเบิกกว้าง ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ ฉันอยากให้นายตาย เสียงคำรามที่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าอย่างน่ากลัวราวกับฟ้าร้องคำราม หน้าต่างของอาคารที่โดดเด่นหลายแห่งในหางโจวทั้งหมดสั่นเล็กน้อย พนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา ขณะที่ตกใจพวกเขาทั้งหมดยืนนิ่งใบหน้าว่างเปล่าถามว่าหลิงเสวี่ยหรงนี่ใคร ทุกวันนี้มันเป็นระเบียบของสังคม ในยุคอารยธรรมสมัยใหม่ที่เคร่งครัดอย่างยิ่ง บางคนกล้าแสดงออกอย่างดุดันและดุดันภายใต้แสงแดดจ้า นี่มันเกินคาด และเสียงคนผู้นี้จะดังได้อย่างไร ทุกคนในเขตเมืองหางโจวทั้งหมดสามารถได้ยินเขา เขากำลังตะโกนด้วยโทรโข่งหรือไม่ แต่ตอนนี้ในเมืองหางโจวตระกูลตระกูลขุนนางทั้งหมดเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ดวงตาของพวกเขาไม่สามารถจินตนาการได้ พวกเขาทั้งหมดอดไม่ได้ที่จะเงยหน้าขึ้นและมองไปที่ทิศทางของคฤหาสน์ตระกูลหลิงของตระกูลราชาพารากอน พวกเขาได้ยินอะไรเมื่อครู่นี้ มีคนกล้าฆ่าเจ้าหญิงน้อยตระกูลหลิง นี่ใครเขาบ้าไปแล้วเหรอ แต่ก่อนที่พวกเขาจะสงบลงมีเสียงอึกกระทึกอยู่ไกลๆราวกับคลื่นสึนามิที่สั่นสะเทือนไปทุกทิศทางของหางโจว สมาชิกตระกูลขุนนางทุกคนตกใจเมื่อได้ยินเสียง ฟังเสียงนี้ ดูเหมือนนะว่ามีใครบ้างที่บุกเข้าไปในคฤหาสน์ของตระกูลหลิงของตระกูลราชาพารากอน นี่จะฆ่ากันจริงๆเหรอ บูม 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 เสียงฟ้าร้องของบ้านเรือนที่ถล่มลงมาเขย่าแผ่นดินแม้จะอยู่ห่างกันหนึ่งหมื่นเมตรกรวดเล็กๆบนถนนก็สั่นเล็กน้อย โดยทันที ทั้งเมืองหางโจวตกตะลึง เมื่อคุณเห็นที่ที่มีฝุ่นอยู่ไกลๆเหมือนภูเขาส่งเสียงร้องและเสียงโหยหวน เหมือนพายุทรายขนาดใหญ่อาคารพาณิชย์ที่อยู่ใกล้เคียงทั้งหมดถูกน้ำท่วมหลายสิบเมตร และทุกคนที่หน้าผากของเขาชาและผมของเขายืนขึ้น นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย เหตุใดการเคลื่อนไหวจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและถึงจุดที่จะรื้อถอนบ้าน ปัง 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 ในวันนี้เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ที่ดังก้องไปทั่วเขตเมืองของหางโจว จนกระทั่งบ่ายสองโมงก่อนที่จะค่อยๆหยุดลง เร็วๆนี้ก็มีข่าวออกมาว่า ทุกคนที่สัมผัสประสบการณ์ของราชวงศ์สองผู้ยิ่งใหญ่เมื่อวานนี้ งานเลี้ยงมั่นของตระกูลขุนนาง ปรมาจารย์และทายาทสายตรงระดับสูงทุกคนล้วนมีใบหน้าหมองคล้ำ และพวกเขาคิดว่าพระเจ้าสร้างเรื่องตลกกับพวกเขาเท่านั้น ในที่เดียวกันดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ เฉินเจียนายน้อยคนแรก เชนเจี้ยนนานที่เสียเวลามาสามปี เขากล้าที่จะพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเองเพื่อล่วงละเมิดผู้เชี่ยวชาญเหมือนเมฆเพียงลำพัง ตระกูลราชาหลิงพารากอนที่ได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนา และสังหารเจ้าหญิงน้อยหลิงเสวี่ยหรงจากตระกูลหลิง เขาบ้าหรือเปล่า แต่เร็วๆนี้ ได้ข่าวว่าสายตาที่จ้องเขมองอของทุกคนกำลังจะออกมา อย่าแม้แต่จะพูดถึงเมืองหางโจวแห่งนี้ ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีซึ่งทอดยาวหลายล้านลี้ ผู้เฒ่าตระกูลขุนนางทุกคนหลังจากได้ยินข่าว พวกเขาเพียงลูบไล้และลุกขึ้นจากที่นั่ง จ้องมองสมาชิกอาวุโสของสายตรงที่มารายงานข่าว ใบหน้าของเขาตกตะลึง ขุนนางในตระกูลพารากอนคิงหลายคนหน้าซีดด้วยความตกใจ พารากอนเทพไม่กี่องค์ที่ซ่อนตัวอยู่ในภูเขานอกโลก หลีกหนีโลกไม่ถามโลกก็ตกใจเช่นกัน หางโจวเฉินเจียอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบและไม่มีใครเทียบได้กลับมาอยู่ในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศหลังจากสามปี เกิดอะไรขึ้น เหล่าเทพพารากอนที่นั่งอยู่ในตระกูลพารากอนคิงขมวดคิ้วครุ่นคิดถึงความน่าจะเป็นต่างๆเป็นเวลานานและในที่สุดก็มีเพียงความโง่เขลาที่เหลือเชื่อบนใบหน้าของเขา ไม่มีความหมาย มันเป็นไปได้ยังไงกัน ในโลกนี้เหตุอัศจรรย์ที่ไม่เคยมีมาก่อนในสมัยโบราณจะเกิดขึ้นได้อย่างไร สามปีที่ผ่านมา ความลึกลับที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ของเชนเจี้ยนนันกลายเป็นคนไร้ค่าจากรายชื่อเทพเจ้าของพวกเขาพารากอนพวกเขาเห็นพ้องต้องกันว่าผู้ที่ได้รับเลือกอันดับหนึ่งของสวรรค์ สี่ร้อย ปีฐานการเพาะปลูกได้ถดถอยสู่ Grandmaster Five Aura Realm ในทันที มันเป็นแม้กระทั่งเมื่อสองปีที่แล้ว ตกอยู่ในออร่าปรมาจารย์ที่สอง ตามกระแสนี้ภายในหนึ่งปีเขาจะกลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์จริงๆ โดยไม่มีฐานการเพาะปลูก ใช้ได้ในขณะนี้ สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ภูเขาช้างไปเทียนฉี นักเต๋าหนุ่มสวมชุดลัทธิเต๋ายืนเงียบๆมองดูเทียนฉีที่เย็นเยือกอยู่เบื้องล่าง ด้วยดวงตาที่ฉลาดคู่หนึ่งไม่เปื้อนฝุ่นของโลก โดยทันที ปัดในมือยกขึ้นเบาๆใบหน้าที่ไม่กินอาหารของปุถุชนทั่วไป ขมวดคิ้วและพึมพำเล็กน้อย เฉินเจี้ยนหนานคนนี้เขาทำได้อย่างไร แปลกๆ แม้แต่อาจารย์ก็เคยยืนยันว่าไม่มีโอกาสให้เขาฟื้นขึ้นมาในชีวิตนี้ ซูโจว สวนโบราณที่มีดอกไม้หลายร้อยดอกบานสะพรั่งและสภาพแวดล้อมที่เงียบสงบ เด็กที่แต่งตัวด้วยผ้าทอมีลักษณะที่ละเอียดอ่อนและไม่แยแส สุภาพบุรุษที่สุภาพอ่อนโยนและเหมือนหยกมีใบหน้าที่สงบฟังผู้คนที่อยู่ข้างใต้รายงานให้เขาฟัง แต่คนอื่นๆก็แค่จากไป ใบหน้าที่สงบของเด็กหนุ่มยินกี้ก็หนักขึ้นพร้อมกับความเกลียดชังและไม่เต็มใจในน้ำเสียงของเขาและกัดฟันพูดว่า จริงอย่างที่ไม่คาดคิดทุกอย่างที่ฉันวางแผนไว้อย่างรอบคอบเมื่อสามปีที่แล้วก็ไร้ประโยชน์ เชนเจี้ยนนันทำไมคุณกลับมาอยู่ในสภาพอากาศอีกครั้ง อัญประกาศคู่ พูดให้จอบอ ป่าสวนโบราณทั้งหมดเหลือเพียงความโกรธคำรามของเด็กน้อยเท่านั้น ป่าเก่าแก่บนภูเขาลึกที่ไม่รู้จักที่ไหนสักแห่งทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี ชายชราหลังมือข้างหลังสวมชุดเก่าโทรมใบหน้าเต็มไปด้วยความผันผวนทำเพลงกล่อมเด็กปีนขึ้นบันไดอย่างเกียจคร้านค่อยๆเคลื่อนตัวไปยังยอดเขาโก ข้างหลังเขามีเด็กผู้หญิงอายุ สิบสามถึงสิบสี่ ปีสวมชุดกี่เพ้าสีเขียวย้อนยุค มีลักษณะเป็นกี้ทางจิตวิญญาณและใบหน้าที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเล็กน้อย มองดูเดินอย่างมีระเบียบก้าวไปข้างหน้าชายชราส่งเสียงฮัมหญิงสาวชุดเขียวเช็ดเหงื่อออกจากใบหน้า แล้วกระซิบกระซิบที่ริมฝีปากว่า นายตัวเหม็นทำไมคุณเดินเร็วจัง ฉันไม่รู้จะรออะไร แต่ทันทีที่ฉันพูดจบชายชราก็ดูเหมือนจะได้ยินเรื่องตลกเก่ามาจากหูของหญิงสาว สาวผิวขาวคุณกระซิบใน What's Wrong with Master อัญประกาศคู่ โดยทันที หญิงสาวก้มหน้าด้วยความเขินอายพร้อมกับยิ้มอย่างขอโทษบนใบหน้าของเธอ อาจารย์ฉันไม่ได้พูดอะไรคุณได้ยินฉันผิด อัญประกาศคู่ ไม่เป็นไรคอยติดตาม ชายชราเหลือบมองกลับมาและไม่สนใจอะไรจากนั้นก็เดินไปบนยอดเขาต่อไป ขณะเดินหญิงสาวยังคงพึมพำในใจว่า ช่างเป็นชายชราที่แปลกประหลาดในช่วงเวลานี้ของปีฉันต้องปีนภูเขาลึกนี้โดยไม่ร่องรอยของทรูกี้ ฉันยังโกหกว่าได้รับคำสั่งจากอาจารย์เช่นกัน ถ้าท่านอาจารย์สามารถมีชีวิตอยู่ได้จนถึงขณะนี้ เขาจะมีอายุเกือบห้าร้อยปีคนใดในโลกนี้จะมีอายุมากกว่าห้าร้อยปี อัญประกาศคู่ มันเป็นเพียง เมื่อตอนเป็นเด็กผู้หญิงในที่สุดเธอก็ปีนขึ้นไปบนยอดเขา อย่างไรก็ตามฉันพบว่าร่างของอาจารย์สั่นเล็กน้อย ยืนอยู่คนเดียวในความงุนงงด้วยดวงตา มันเต็มไปด้วยความชื้นและสายตายังคงรออยู่ข้างหน้า โดยทันที หญิงสาวดูสับสน เมื่อมองไปข้างหน้าฉันเห็นเด็กหนุ่มชุดขาวยืนหันหลังให้เธอ ช่วงเวลาถัดไป ฉันไม่ได้รอให้เธอตอบสนอง พารากอนรายชื่อเทพเจ้าของเธอมาสเตอร์สิบอันดับแรกตรงไปยังเยาวชนที่สวมชุดขาวและคุกเข่าลงกับพื้น หลังจากนั้นทันที เสียงตื่นเต้นของอาจารย์ดังออกมาจากหูของเขาสองทันทีที่คำพูดนั้นออกมา ผู้เชี่ยวชาญ อัญประกาศคู่ หญิงสาวเบิกตากว้างทันทีและใบหน้าของเธอก็มึนงงมากขึ้นไปอีก บทที่ เจ็ดสิบหก สาวชุดเขียวโง่กันทุกคน เด็กหนุ่มชุดขาวคนนี้กลายเป็นอาจารย์ที่หมกมุ่นอยู่กับอาจารย์ ท่านอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ในโลก ไปสู้เฉียนมีใบหน้าที่งุนงงดวงตาที่ฉลาดคู่หนึ่งกระพือปีกจ้องมองไปที่เงาดำที่สวมชุดขาวยืนอยู่ข้างหน้ามือของเขา เธอดูมึนงงและอดไม่ได้ที่จะกระซิบ นี่เป็นไปได้ยังไง ดังนั้นนับมัน สัตว์ประหลาดเฒ่าตัวนี้อายุมากกว่า ห้าร้อย ปีทำไมมันถึงยังเด็กนัก สู้เฉียนเจ้าทำอะไรอยู่ในความงุนงง กูชังแก๊งขมวดคิ้วเมื่อเห็นสูตรแต่เขายังคงมึนงงและเขาก็ขมวดคิ้วและกระซิบเบาๆ อย่าคุกเข่าลงสิข้าเคยเห็นมาแล้วอาจารย์ โดยทันทีไปสู้เฉียนตกใจและเพียงแต่เขาตอบสนองแสดงความเคารพบนใบหน้าของเขาแต่เมื่อเขากำลังจะคุกเข่าลงทันใดนั้นก็มีเสียงแผ่วเบามาจากหูของเขา ฉันเพิ่งส่งชุดศิลปะดาบจากอาจารย์ของคุณในมือ คุณไม่ได้เป็นอาจารย์มากเกินไปคุณไม่จำเป็นต้องคุกเข่า ชุงกังลุกขึ้นด้วย ได้ยินสิ่งนี้ ไปสู้เฉียนมองไปที่อาจารย์ของเธอและอดไม่ได้ที่จะพูดออกมา เมื่อกูชังแก๊งลุกขึ้นจากพื้นดินคำพูดที่สงบก็ดังขึ้นอีกครั้งบนยอดเขาที่ว่างเปล่าแห่งนี้ เธอเป็นวินัยของคุณหรือไม่ ฟังสบายๆโดยไม่มีสิ่งอื่นใด แต่ในภูเขาลึกและป่าเก่าแก่ที่เงียบสงัดไร้คนควบคุม ช่วงเวลานั้นก็ปรากฏขึ้น แต่กูชุงกังสิบอันดับแรกของพารากอนได้เขย่าร่างของเขาทันทีก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็วเพื่อตอบแต่ถูกขัดจังหวะอีกครั้ง ปรมาจารย์เอกกี้เรียมในสภาพแวดล้อมทางโลกนี้เธอเป็นความสำเร็จเล็กๆในวัยของเธอ คำพูดเบาๆทำให้กูชังแก๊งไม่เคยกล้าตอบอีกเลย อย่างไรก็ตาม ไปสู้เฉียนรู้สึกไม่มีความสุขเล็กน้อย และปัญหาการพึมพำก็เกิดขึ้นอีกครั้ง และเขาพึมพำด้วยเสียงต่ำ ใครกันตีฉันเมื่อเจอ ฉันอายุแค่ สิบสี่ ปีเท่านั้นและฉันก็บรรลุอาณาจักรปรมาจารย์แปดออร่าแล้ว ฉันสามารถอยู่ในห้าอันดับแรกขององค์การจัดอันดับสวรรค์ นี่เป็นความสำเร็จเล็กๆด้วยเหรอ จุด กูชังแก๊งที่ยืนอยู่ข้างเขาหน้าซีดและเขาก็ตกใจตรงจุดนั้นและรีบปิดปากเล็กๆของใบซูเคียน เขาจ้องเขมองอและหยุดพูดทันที ไปสู้เฉียนเม้มริมฝีปากอย่างภาคภูมิใจ ใกล้จะขยับมือของท่านอาจารย์ทันใดนั้นเธอก็เบิกตากว้างราวกับเห็นปรากฏการณ์อันน่าเหลือเชื่อ ขนาดเท่าไข่เมื่ออ้าปากใบหน้าของเธอก็ตกตะลึง เวงอ บนร่างกายของเธอมีแสงสีขาวพร่างพรายปรากฏขึ้น ในชั่วพริบตา ยอดภูเขาที่สลัวทั้งหมดเช่นดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวที่เบ่งบานพร้อมกันเปล่งประกายด้วยแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุดในทันที ภาพพระอาทิตย์ตกและตกกระทบเมฆหนาทึบบนยอดเขา ปล่อยให้ภูเขาลึกที่ยาวและว่างเปล่านี้และป่าเก่าแก่เพิ่มความงดงามหมื่นจางในทันใด ปรมาจารย์อาณาจักรเก้าฉี ความนิยม บรรยากาศแผ่นดิน สภาพแวดล้อมสภาพอากาศ เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาไปสู้เฉียนก็ขึ้นสู่อาณาจักรทั้งสี่ทันที แล้วมองไปที่บุคคลที่เกี่ยวข้อง เธอตกใจและทื่อ กูชังแก๊งยังรู้สึกเพียงหนังศีรษะชารูมั่นตาสั่นเทาและกลืนกินอย่างแรงก่อนที่เขาจะรู้ตัวว่าเขากลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง ตอนอายุสิบสี่ฉันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นอัจฉริยะไม่ได้เลย ยอดเขาที่ว่างเปล่า มันเงียบมีเพียงเสียงเบาๆและสงบมาจากปากของชูลิงเซียว ช่วงเวลาถัดไป ร่างกายของใบซูเคียนสั่นไหวในทันทีด้วยดวงตาคู่โตหลังจากที่มองไปที่อาจารย์กูชังแก๊งของเธออย่างโง่เขลาใบหน้าของเธอก็หมองคล้ำอยู่แล้ว ความฝันหรือภาพหลอน ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศที่อยู่ห่างจากพารากอนออฟก็อดเพียงขั้นตอนเดียว ในชั่วพริบตา ราวกับว่าดวงตาถูกตรึงพวกเขาไม่สามารถลบออกจากร่างกายที่สวมชุดสีขาวที่อยู่ข้างหน้าเขาได้อีกต่อไป และมีเพียงความว่างเปล่าที่ไร้ขอบเขตยังคงอยู่ในดวงตาของเขา บนยอดเขา ชูหลิงเซียวยืนอยู่ข้างหลังยืนเงียบๆ หลังจากเวลานาน ทีละคนสามารถทำให้ตระกูลพารากอนคิงทั้งหมดในโลกนี้เปิดเผยชื่อที่เคร่งขรึมและตัวสั่นอย่างที่สุดสำหรับพวกเขา และจากปากของเขาเสียงเรียบๆราวกับน้ำก็ออกมา เทพเจ้าพารากอนที่ ยี่สิบห้า เว่ยเทียนหัวเราะ เทพพารากอน ยี่สิบสาม จูเกะชูวอ พระเจ้าพารากอนที่ ยี่สิบเก้า พระเจ้าหอวู่ฮั่น รายชื่อเทพเจ้าที่ ยี่สิบเอ็ด พารากอนหยางเสียวจี มาที่ภูเขาหอวู่ยี่เจอฉัน จงเป็นคำสุดท้ายล้มลงราวกับฟ้าร้องขนาดใหญ่ที่ทะลุหูเมฆจากทั่วท้องฟ้าด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน จากยอดของภูเขาลึกนี้มันแกว่งไปทั่วโลกทันที ช่วงเวลาถัดไป แม่น้ำและภูเขาเจียงนันล้านลี่เมืองสูงสมัยใหม่หลายร้อยเมือง ผู้คนหลายร้อยล้านคนมองจากซ้ายไปขวาราวกับว่าพวกเขาตกใจใบหน้าของพวกเขาเป็นใบ้ทุกคนต่างอยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่ สถานการณ์คืออะไร ใครกำลังพูดอยู่ แน่นอนในเวลานี้ทุกครอบครัวของตระกูลชนชั้นสูงในตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีทำให้เกิดความรู้สึกใหญ่โตโดยตรง ขาของผู้คนนับไม่ถ้วนสั่นสะท้านและใบหน้าของพวกเขาตกตะลึง พระเจ้าที่กล้าหาญและประมาทที่กล้าเรียกที่เหนือกว่าตัวละครทั้งหมดในโลกชื่อเทพพารากอน ด้วยน้ำเสียงสั่งการให้พวกเขาได้พบกัน นี่คือการติดพันความตาย เทพพารากอนที่ สิบสอง เฉินหมิงฟาน เทพเจ้าพารากอนที่ สิบสอง หอยานลู่ เทพพารากอนที่ สิบสอง สิบห้า ซือคงเฉิน มาดูฉัน ช่วงเวลานี้ แม่น้ำและภูเขาสูงตระหง่านพื้นที่ล้านลี้ภูเขาลึกนับไม่ถ้วนและป่าโบราณ เช่นเดียวกับอุกกาบาตขนาดใหญ่ทันใดนั้นผู้คนนับไม่ถ้วนก็เบิกตากว้าง และเมืองหลายร้อยเมืองก็ตกอยู่ในความโกลาหลครั้งใหญ่ เพราะพวกเขาคุยกันผ่านโทรศัพท์มือถือและตระหนักว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นทันที ด้วยเสียงสั่นเครืออย่างอธิบายไม่ได้ด้วยความกลัว แม้ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างออกไปหนึ่งหมื่นลี้ พวกเขาก็ได้ยินพวกเขาทั่วโลกทั้งเจียงหนาน แต่ตอนนี้กษัตริย์ร่วมสมัยทั้งหมดของตระกูลพารากอนคิงไม่ได้ค้นพบปัญหานี้และคิดว่ามันเป็นเพียงพื้นที่ที่พวกเขานั่งอยู่เท่านั้น แต่ทุกคนก็ผงกหัวขึ้นทันทีรู้สึกถึงเสียงที่มาจากฟากฟ้าไกลออกไป ใบหน้าตกใจทีละคู่ดวงตาคู่หนึ่งเต็มไปด้วยความตกใจ ร่างกายสั่นสะท้านเล็กน้อย นี้ นี่คือใคร ใครจะกล้ากว่ากัน แม้แต่พีคพารากอนติดอันดับ สามสิบ อันดับแรกของรายการเทพและสมเด็จโตยังกล้าสั่ง เขาบ้าหรือเปล่า เมืองหางโจว ห้องโถงบรรพบุรุษของตระกูลพารากอนคิง ผมขาวและใบหน้าอ่อนเยาว์ผู้สูงอายุสวมเสื้อคลุมสีม่วง ฉันกำลังรักษาเชนเจี้ยนนันซึ่งเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นแต่ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงจากท้องฟ้า ดวงตาเปิดขึ้นและใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ แต่ก่อนที่จะรอเขาเขาบังคับช็อกให้คงที่ ในท้องฟ้า ทันใดนั้นชื่อเหมือนฟ้าร้องที่เจาะหูก็ดังขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้รูม่านตาของเขาหดตัวอย่างรวดเร็ว และมือที่รักษาของเขาก็สั่นอย่างรุนแรงในทันที ก็อดพารากอนเป็นที่เจ็ดเว่ยเทียนเซียว ก็อดพารากอนที่แปดกัวหงหอยาน ก็อดพารากอนเป็นที่หกเย่ยี่เฉิน พารากอนอยู่ในอันดับที่ห้าในรายชื่อเทพเจ้า เฉินกวนหยุน ราชาแห่งโลกมาพบข้าเร็วๆนี้ ช่วงเวลานี้ แหงนมองท้องฟ้าทีละคนบินผ่านไปเป็นระยะฉายแสงออร่าอันน่าสะพรึงกลัว เจียงนานทั้งหมดเงียบไปทั่วโลก เทพหลายองค์ที่อยู่ในกลุ่มพารากอนคิงต่างตื่นตระหนกตาเบิกกว้างและร่างกายเริ่มสั่นอย่างรุนแรง บทที่ เจ็ดสิบเจ็ด ข้ามเจียงนานผู้คนนับไม่ถ้วนมองไปที่ความว่างเปล่าด้วยความตกใจ นู้นคืออะไร ท้องฟ้าเหนือท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขต ทีละดวงเปล่งแสงระยิบระยับราวกับนกในท้องฟ้าที่ผ่านสายตาของพวกเขา กษัตริย์ร่วมสมัยหลายคนของตระกูลพารากอนคิงยังแสดงร่องรอยของความสับสนและความประหลาดใจในสายตาของพวกเขา กลุ่มแสงเหล่านี้คืออะไร เพียงแค่บินไปข้างหน้าพวกเขาไม่กี่วินาที ลักษณะสง่างามที่ถูกเปิดเผยโดยไม่ได้ตั้งใจ มันเกือบจะทำให้พวกเขาหายใจไม่ออก ไม่ ไม่อยู่ในกลุ่มไฟพารากอนเทพจริงๆ แป๊บเดียว ราชาร่วมสมัยของตระกูลพารากอนคิงคิดอะไรบางอย่างและทันใดนั้นก็อดไม่ได้ที่จะเขย่าร่างกายของเขา และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจและตื่นตระหนกไม่รู้จบ ลิงแฟมิลี่แอนสตราฮอลในเมืองหางโจว มันเงียบ ลิงดาโอยวนและสมาชิกอาวุโสของลิงแฟมิลี่มองขึ้นไปที่ความว่างเปล่าความตกใจในดวงตาของพวกเขาไม่สามารถสลายไปเป็นเวลานาน ไอ้บ้านี่มันใคร แค่คำพูด พวกเขาปล่อยให้ชื่อเหล่านั้นเป็นราชา มองข้ามพารากอนรายการเทพเจ้าสูงสุดของตระกูลราชาพารากอน และรีบวิ่งไปยังที่ที่ไม่รู้จัก ใบหน้าที่งดงามของลิงเอเกรองราวกับกลายเป็นหินมองขึ้นไปบนท้องฟ้าดวงตาคู่สวยของเธอก็พร่ามัวอย่างมาก และม่านตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง แต่ตอนนี้ทั้งเจียงหนาน เทพทั้งหมดในพารากอนของตระกูลสุดยอดแต่มีเพียงลิ่งยุกวนบรรพบุรุษเก่าแก่ของลิ่งแฟมิลี่เท่านั้นที่รู้ว่าเป็นใครเขาเบิกตากว้างและมองไปที่ท้องฟ้าเบื้องบน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ และริมฝีปากของเขาสั่นเทาหยุดมีคนพึมพำกับตัวเองว่า การคาดเดาครั้งก่อนของฉันอาจจะถูกต้อง เด็กชายตระกูลเฉินก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในสวรรค์สวรรค์อาจเป็นเพราะ นั่น อันนั้นอยู่นี่อันนั้นอยู่นี่จริงๆ ยอดเขาลึก กูชังแก๊งอาจารย์และศิษย์ของใบซูเคียนสองปากที่มีขนาดเท่ากับหนึ่งปาก ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างสามารถกลืนหลอดไฟทั้งหมดได้โดยตรง พวกเขารู้สึกว่าหนังศีรษะทั้งหมดชาเท่านั้น ทุกทิศทาง กลุ่มแสงสิบกลุ่มเต็มจากแนวสายตาไกลเคลื่อนตัวมายังที่นี่อย่างรวดเร็ว กูชังแก๊งอยู่ในอันดับที่เก้าของรายการพระเจ้า เขารู้ดีกว่าใครๆว่าทุกคนในสิบอันดับแรก รวมทั้งตัวเขาเองมีหัวใจที่สูงกว่าฟ้าและไม่อยากอยู่ที่ตีนใคร เหอกู่ชุงกัง เมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วในภูเขาหอวู่ยี่ที่มีหมอกปกคลุมนี้ ฉันวิ่งเข้าไปในเด็กที่สวมชุดขาวและสอนวิชาดาบนิรนามให้เขา จนถึงตอนนี้ ในโลกนี้กูชังแก๊งของเขาได้กลายเป็นนักดาบที่มีชื่อเสียงของคูไลมา สี่ร้อย ปีแล้วและเขาอยู่ในรายชื่อเทพเจ้าและเขาอยู่ในสิบอันดับแรก แต่เขาเพิ่งรู้วันนี้เอง ปรากฏว่าเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วเขาไม่ใช่คนเดียวที่มีโอกาสอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ ปรากฏว่ามีพิกพารากอนที่ สิบเอ็ด ในรายชื่อเทพเจ้านี้ นี่มันเกินจินตนาการเกินไป เมื่อมองไปยังถนนข้างหน้าถือได้ว่าเป็นเงาชุดขาวของครูฝึก ในขณะที่กูชังแก๊งตกใจมีความตกใจที่พุ่งตรงไปยังจิตวิญญาณในหัวใจของเขา และสมองทั้งหมดของเขาอยู่ในความสับสนวุ่นวาย ถ้าใช่ ไม่ใช่ว่าในรายชื่อเทพเจ้า สิบเอ็ด คนเคยเป็นแค่คนธรรมดา แน่นอนมีเพียงไม่กี่คำเท่านั้นที่ชี้ให้เห็น และชุดของเทคนิคการเพาะปลูกได้รับการสอน แอร์และมันกลายเป็นพีคก็อดพารากอนที่ทำให้โลกนี้น่าเกรงขามและน่าเกรงขาม ไม่กล้าคิด ไม่กล้าคิด ฉันคิดเรื่องนี้ไม่ออกแล้ว คุณต้องทำให้คนตกใจจนตาย กระบวนการพัฒนาทั้งหมดนี้ทำให้กูชังแก๊งเบิกตากว้างซึ่งเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าอีกครั้ง เขาดิ้นในลำคออย่างหมดหวังและกลืนน้ำลายของเขา ในเวลานี้มีความน่ากลัวอยู่ในใจ โลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงจริงๆในการเขย่าสวรรค์และทำลายแผ่นดิน ครั้งแรกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ทันใดนั้นมีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวในภาคเหนือซึ่งเหมือนกับข้อห้ามของแปดปรมาจารย์การต่อสู้เก่าของราชวงศ์ต้า ตอนนี้แม้แต่รายชื่อของเทพเจ้า ด้วยนักดาบอันดับเก้าของเขามีตัวละครพีคทั้งหมด สิบสอง ตัวที่มีชื่อว่าจุนซึ่งทั้งหมดมาจากบุคคลเดียวกัน ยอดเขาที่ว่างเปล่า มีอีกสิบคนในทันทีหลังจากที่พวกเขาทั้งหมดมองหน้ากัน ใบหน้าของพวกเขาก็ตกตะลึงไม่แพ้กัน ทุกคนคาดไม่ถึง พีคพารากอนเหล่านี้ซึ่งมีฉายาว่าเป็นราชา แต่ก่อนนั้นเกือบจะล้าสมัยแล้ว แต่พวกเขามาพบกันในลักษณะนี้ในวันนี้ สี่ร้อย ปีที่แล้ว เมื่อพวกเขาจากไปเยาวชนที่สวมชุดขาวลึกลับได้สั่งให้พวกเขาซึ่งยังเป็นเด็กมาที่ภูเขาหอวู่ยี่ในวันนี้ สี่ร้อย ปีต่อมา ฉันคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องตลกที่พรากจากกัน แต่วันนี้เจอกันอีกแล้วจริงๆ เมื่อมองดูเงาที่สวมชุดสีขาวข้างหน้า แม้ว่าทุกคนจะตกใจในใจแต่ใบหน้าของพวกเขาก็โง่เขลาอยู่แล้วในเวลานี้ สี่ร้อย ปี ผ่านไป สี่ร้อย ปีเต็ม หลายปีที่ผ่านมาไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาโด่งดังไปทั่วโลกเท่านั้น พารากอนของรายการพีกอชื่อคิง แต่ยังทำให้การปรากฏตัวของพวกเขาหายไปจากชายหนุ่มรูปงามกลายเป็นใบหน้าที่ยุ่งเหยิงซึ่งเต็มไปด้วยความผันผวน ชายชรา แต่ชุดขาวนั่น อันที่จริงเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วยังคงยืนด้วยมือยืนอยู่อย่างเงียบๆบนยอดเขา ดับเบิลยู ยี่มองดูดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆยกขึ้นในวันนั้น แต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความผันผวนดังนั้นหัวใจของพวกเขาจึงเคลื่อนไหวทันที คุณอยู่ที่นี่ เสียงแผ่วเบาราวกับอยู่ในคืนฤดูใบไม้ร่วงอันเงียบสงบ ทันใดนั้นใบเมเปิลก็ร่วงหล่นลงมาอย่างช้าๆเงียบและเงียบเข้ามาในหูของทุกคน สี่ร้อย ปีที่แล้วคุณอธิบายธุรกิจของคุณว่าอย่างไร โดยทันที กูชังแกงและกลุ่มของพีกอตพารากอนต่างก็ตกใจในหัวใจของพวกเขาและพวกเขาก็รีบพยักหน้า โดยทันที พวกเขาแต่ละคนสร้างม้วนภาพเขียนที่ดูเคร่งขรึมและเรียบง่ายซึ่งเก่ามาก เมื่อมองไปที่อาจารย์กูชุงกังเขาก็ถ่ายรูปด้วยไปสู้เฉียนมีดวงตาที่ฉลาดคู่หนึ่งเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น วัสดุและพื้นผิวของม้วนกระดาษต่างกันทั้งหมด มีกระดาษสาไม้ไผ่และผ้าสีฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์จากยุคต่างๆ คนโตที่สุดเกรงว่าจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ปีแน่ แต่ดูเหมือนนะว่ามันเป็นแค่ภาพวาด แน่นอนว่าในวินาทีต่อมาดวงตาของไปสู้เฉียนเบิกกว้างใบหน้าของเขาตกตะลึงและน่าเหลือเชื่อ ภาพวาดโบราณ สิบเอ็ด ภาพทั้งหมดปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัติต่อหน้าชูหลิงเซียว ทันใดนั้นก็เปล่งแสงศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทันใดนั้นภูเขาที่มืดมิดและเงียบงันก็สั่นสะเทือนไปหมด มีแมลงและนกป่าจำนวนนับไม่ถ้วนในภูเขาและป่าไม้ ทันใดนั้นก็เดือด สิบสอง เฟรม หนึ่ง เฟรมสั้น ในขณะนี้ชูลิงเซียวก็พูดขึ้นอีกครั้งในเวลานี้มีเสียงที่ไม่แยแสเล็กน้อยปล่อยให้เขากูชังแกงและคนอื่นๆ จมลงทันทีและก้มศีรษะลงอย่างรวดเร็วไม่กล้ามองโดยตรง คนโลภจะรั้งเจ้าไว้ทำไม ปัง น้ำเสียงแทบไม่ลดลงสถานที่ที่ซ่อนอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีเกิดขึ้น เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ภูเขาสูง ห้าร้อย เมตรกลายเป็นเถ้าถ่านจากสายตาที่น่าสยดสยองของผู้คนนับไม่ถ้วน ช่วงเวลาถัดไป ม้วนหนังสือค่อยๆคลี่ออกอย่างเงียบๆปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆต่อหน้าชูหลิงเซียว เห็นฉากนี้ กูชังแกงและรายการพีกอตลิสพารากอนรีบก้มหน้ามองกันและกันและตระหนักว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ โดยทันที ดวงตาเต็มไปด้วยความสยดสยองและมีเหงื่อเย็นไหลออกมาจากด้านหลัง บทที่ เจ็ดสิบแปด กูชังแกงและกลุ่มของเทพพิกชื่อพารากอนซึ่งมีชื่อว่าจุนมองหน้ากันและตระหนักว่ามีคนหายไปหนึ่งคนจริงๆ พารากอนที่เจ็ดของรายชื่อเทพเจ้า หลู่เฟิงโหวอ เขาไม่ได้มา เมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วเมื่อชูหลิงเซียวจากไปเขาบอกให้พวกเขาค้นหาภูเขาโบราณและทะเลลึกในโลก ทุกซอกทุกมุมต้องพบกับภาพวาดโบราณที่มีคำว่า รอยัล ใช้เวลาร้อยปี แต่ละคนในที่สุดก็พบมัน ตามมันไป ฉันพบว่าภาพวาดโบราณในมือของฉันสามารถช่วยให้พวกเขาเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนได้ภายในหนึ่งเดือน ในยุคที่คนโลภไม่เคยหายไป ใช่ โลภเกินไป ไม่มีจุดจบที่ดี ข้ามภูเขาและแม่น้ำนับไม่ถ้วนป่าโบราณอาคารสูงในเมืองและห่างออกไปหนึ่งหมื่นลี้รายชื่อเทพเจ้าสูงสุดอันดับเจ็ดพารากอนหลู่เฟิงโหวอเพิ่งตาย กูชังแก๊งและคนอื่นๆดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสยดสยอง แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้ที่จะรู้สึกโชคดี แม้ว่าจะมีฐานการฝึกฝนที่ยอดเยี่ยมที่มองข้ามทุกสิ่งในโลกนี้ หากคุณไม่ยึดติดกับวิสัยทัศน์เดิมของคุณ ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นภูเขามีดสั้นและทะเลเพลิง และสายฟ้าและฟ้าร้องกำลังรอคุณอยู่ โชคดี พวกเขาเลือกถูกแล้ว สิบสอง ภาพ ภาพวาดโบราณที่ได้รับการปกป้องโดยพีกอตลิสพารากอนผู้ซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาในโลก ในที่สุดก็ได้รวมม้วนม้วนกระดาษขนาดใหญ่ยาว ห้าสิบ เมตรเข้าด้วยกัน และค่อยๆคลี่ออกต่อหน้าทุกคน ช่วงเวลาถัดไป เมื่อกูชังแก๊งและคนอื่นๆเห็นฉากในภาพอย่างชัดเจนปากของเขาก็อ้ากว้างและม่านตาของเขาก็หดตัวลงทันที หลังจาก สี่ร้อย ปีฉันไม่รู้ว่าพวกเขาได้เห็นฉากใหญ่ๆมากี่ฉากแล้วใบหน้าของ เอส เอช ไอ เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ แม้แต่ไปสู้เฉียนที่ติดอยู่ในความงุนงงก็มีดวงตาที่สดใสและใบหน้าที่ละเอียดอ่อนและสวยงามเต็มไปด้วยความหมองคล้ำ เมื่อฟังเสียงที่ไพเราะน่าเกรงขามอย่างหาที่เปรียบไม่ได้มีเพียงความตกใจอย่างรุนแรงบนใบหน้าของทุกคน เพื่อปกครองทั้งหกอาณาจักรในวันนี้และโลกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันฉันสาบานด้วยตัวฉันเองฉันจะกวาดล้างคนป่าเถื่อนทั้งหมดคำสาบานนี้พิสูจน์ได้จากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์และสวรรค์และโลกจะแบ่งปันทุกสิ่งที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ส่องแสงที่ซึ่งแม่น้ำและแม่น้ำมาล้วนเป็นของดินท่านวันนี้ฉันให้โลกนี้ชื่อฮันมีวิธีใดที่จะกล้ารังควานข้าบนดินแม่น้ำจีนอันยิ่งใหญ่ผู้รุกรานไปได้ข้าไปได้อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่เต็มไปด้วยความผันผวนของชีวิตจักรพรรดิโบราณที่ปราบปรามยุคของตัวละครที่ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบระดับอธิปไตย เปรียบเสมือนการข้ามแม่น้ำแห่งกาลเวลาที่ทอดยาวจากอดีตอันไกลโพ้นมายังโลกนี้บอกเล่าช่วงเวลาแห่งการระเหิดและประวัติศาสตร์อันรุ่งโรจน์ และชูหลิงเซียวมองดูฉากต่างๆในภาพวาดดวงตาของเขาดูผ่อนคลายและสงบตามปกติแต่มีร่องรอยของความเงียบที่ไม่สามารถอธิบายได้ลึกลงไปในรูม่านตาลึกของเขา หลายปีผ่านไปในที่สุดดอกไม้ที่คล้ายกันสองดอกก็จะปรากฏขึ้นดอกหนึ่งเหี่ยวเฉาและอีกดอกบานในชีวิตนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่ปรากฏเขายืนจับมือกันจ้องมองเป็นเวลานานด้วยร่องรอยของความผันผวนในเสียงของเขาถอนหายใจแผ่วเบาไม่ได้คาดคิดมาก่อนจักรพรรดิผู้มีพลังอำนาจอธิปไตยเหล่านี้โชคดีหลังความตายสามารถช่วยดาวตกต่ำแห่งนี้ถนนโบราณแม่น้ำโอเพ่นสตาร์ที่หนักอึ้งได้แค่นั้นให้ฉันดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตนี้ เห็นชูลิงเซี่ยวก้าวไปข้างหน้าพร้อมที่จะจากไปกูชังแก๊งและกลุ่มของพิกก็อตพารากอนจู่ๆก็กลับมารู้สึกตัวเงยศีรษะขึ้นโค้งคำนับทีละคนแสดงใบหน้าของเขาด้วยความเคารพด้วยน้ำเสียงด้วยความเคารพอย่างไม่สิ้นสุดท่านอาจารย์ท่านโปรดย้ายไปที่คฤหาสน์ของข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าสามารถรับใช้ท่านไปทั่วและฟังคำแนะนำของท่านเสมอแม้ว่าจะพร้อมเพรียงกันแต่ทุกคนไม่ใช่เราแต่เป็นฉันคนเดียวฉันคิดอย่างรอบคอบในใจเมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วชูลิงเซียวสามารถทำให้พวกเขาอยู่ในรายชื่อเทพเจ้าและตัวละครสูงสุดชื่อจูง ถ้ามีโอกาสมันมักจะมาพร้อมกับรอบพวกเขาอาจก้าวออกจากรายชื่อเทพเจ้าและครองทุกสิ่งในโลกอย่างแท้จริงโดยยืนอยู่เคียงข้างกับขุนศึกเก่าราชวงศ์ต้าวอนักสู้แปดคนที่มองออกไปทั่วโลก แต่เมื่อมีการจ้องมองอย่างเฉยเมยช่วงเวลาที่เขาชำเลืองมองไป กู่ชุงกังและรายชื่อเทพสูงสุดพารากอนก็รู้สึกเย็นชาและขาของเขาไม่สามารถหยุดสั่นได้ในส่วนลึกของหัวใจแสดงความตื่นตระหนกอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนและใบหน้าของเขาซีดเผือด ในชั่วพริบตาทีละคนเขาคุกเข่าลงบนพื้นอย่างรวดเร็วตัวสั่นและอธิบายด้วยความกลัวคุณคุณเข้าใจผิดเราไม่ได้โลภฉันเราก็แค่พวกเขากังวลมากและตระหนักว่าพวกเขาเพิ่งทำผิดพลาดร้ายแรงอย่างยิ่ง แอลยูเป็นกูโลภเกินไปและต้องการนำภาพวาดโบราณนั้นเป็นของเขาเอง ดังนั้นแค่ตายอย่าโลภชูหลิงเซียวยืนด้วยมือของเขาอยู่ในมือดวงตาของเขาสบายราวกับห่างออกไปหนึ่งล้านลี้ทุกคนในเมืองโลกความผันผวนของชีวิตในช่วงเวลาสั้นๆนี้คุณมองเห็นเต็มตาของเขาผ่านไปนานข้าพเจ้าก็พูดเบาๆอีกครั้งว่า พรหมลิขิตจะกลับมาพบกันอีกครั้งจำไว้หนึ่งนึกถึงสวรรค์คนหนึ่งนึกถึงนรกสุภาพบุรุษและนางร้ายคิดไปเถอะจุดชูลิงเซียวจับมือกันไว้ข้างหลังดูเหมือนจะสนุกกับกระบวนการขอองค์การเป็นมนุษย์ธรรมดาค่อยๆก้าวขึ้นไปบนยอดเขาแล้วเดินช้าๆมองไปที่เงาที่ค่อนข้างโดดเดี่ยวของชูลิงเซียว ส่งนายด้วยความเคารพทันใดนั้นทุกคนก็โค้งคำนับพร้อมกันด้วยเหตุผลบางอย่างในขณะนี้กูชังแกงและพารากอนบนยอดเขาอื่นๆก็รู้สึกได้ถึงร่องรอยของความโศกเศร้าความเศร้าโศกน้ำตาไม่สามารถช่วยได้แต่ไหลลงมา สี่ร้อย ปีที่แล้วพวกเขายังเด็กมองชูลิงเซียวแบบนี้ค่อยๆหายไปจากพวกเขา สี่ร้อย ปีต่อมาเต็มไปด้วยผมหงอกสร้างกลุ่มชาติพันธุ์ที่รุ่งโรจน์และลูกหลานของพวกเขายังคงเฝ้าดูเช่นนี้ พวกเขามีสี่ร้อยปีข้างหน้าหรือไม่อาจจะการจากลาในวันนี้จะเป็นการจากลาใต้ภูเขาหอวู่ยี่กลุ่มเด็กที่ไม่ธรรมดาแต่ละคนสวมชุดผ้าทอที่ล้ำค่าอย่างหาที่เปรียบมิได้ต่างรีบเดินไปที่ยอดเขาจากทุกทิศทุกทาง เมื่อพวกเขารวมตัวกันและมองหน้ากันทุกคนก็ตกตะลึง หนึ่งในนั้นสวมชุดสีเขียวเข้มรูม่านตาเป็นหญิงสาวเย็นชาในวัยยี่สิบมองดูใครบางคนในฝูงชนที่มาที่นี่ใบหน้าของเธอเผยให้เห็นร่องรอยของอุบัติเหตุเธอถามว่าพี่กลัวคุณมาที่นี่เพื่อตามหาบรรพบุรุษเก่าของคุณด้วยเหรอในฝูงชนชายหนุ่มสวมสูทสีน้ำเงินและปักเลื่อมหน้าของเขาดูสง่างามเล็กน้อยและพยักหน้า เกือบจะในเวลาเดียวกันเด็กหนุ่มทุกคนขมวดคิ้วช่างเป็นตัวละครที่เหลือเชื่อจริงๆให้พวกเขาครอบครัวสุดยอดหมื่นลี้ออกไปทุกคนได้ยินเสียงของพวกเขาและที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นคือบรรพบุรุษผู้เฒ่าของพวกเขาที่ตื่นตระหนกไม่กล้าที่จะล่าช้าให้บินข้ามไป ทำไมคุณถึงยังมึนงงรีบขึ้นไปบนภูเขาหลังจากนั้นไม่นานชายวัยกลางคนจำนวนมากที่มีออร่ารุนแรงมาถึงโดยกล่าวโทษรุ่นน้องของพวกเขาและรีบไปที่ภูเขาหอวู่ยี่เพื่อตามหาบรรพบุรุษเฒ่า แค่ไม่มีใครเห็นมันเมื่อพวกเขาขึ้นไปบนภูเขาครั้งแรกภาพเงาสวมชุดขาวเดินออกมาจากถนนบนภูเขาที่รกร้างซึ่งอยู่ข้างๆพวกเขา และเมื่อผมไปถึงยอดเขาหอวู่ยี่เมื่อมองไปที่บรรพบุรุษเก่าของพารากอนซึ่งมีตำแหน่งในชื่อของเขาเองเขาคุกเข่าลงที่นั่นด้วยความเคารพเป็นเวลานานไม่เพิ่มขึ้น โดยทันทีทุกคนตกใจและหลงทางห้าวันต่อมาเมืองซูโจวเมืองน้ำในชนบทชายหนุ่มสวมชุดขาวมือข้างหลังดวงตาของเขาสงบเดินช้าๆไปตามถนน ดึงดูดผู้คนนับไม่ถ้วนอดไม่ได้ที่จะมองไปด้านข้าง บทที่เจ็ดสิบเก้าถนนเมืองเก่าชายหนุ่มชุดขาวที่เอื้อมมือไปข้างหลังเช่นเดียวกับภาพวาดโบราณของเนินเขาสีเขียวและน้ำทะเลใสเดินออกมาอย่างเงียบๆไร้อารมณ์บนใบหน้าด้วยความรู้สึกไม่เข้ากับสภาพแวดล้อมสมัยใหม่โดยรอบแต่ดูไม่ธรรมดาลอยเหมือนนางฟ้าอารมณ์ สวมชุดขาวและเคลื่อนไหวไปตามลมให้ผู้อยู่อาศัยในเมืองเล็กๆแสดงสายตาอยากรู้อยากเห็นเป็นระยะระยะหยุดและจ้องมอง เมืองซูโจวซึ่งเป็นเมืองน้ำแห่งเดียวที่พัฒนาอาคารสูงทันสมัยไม่เหมือนเมืองอื่นๆเลยแต่ยังคงรักษาโรงน้ำชาสะพานโค้งโบราณและอาคารโบราณต่างๆไว้จึงกลายเป็นเมืองร่วมสมัยที่มีชื่อเสียงด้วยอารมณ์กวี ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทีมงานภาพยนตร์และโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงมากมายมาที่นี่เพื่อถ่ายรูป ดาราชายและหญิงในชุดโบราณชาวบ้านในเมืองเล็กๆได้เห็นมากเกินไปแล้วแต่เมื่อฉันเห็นเงาชุดขาวเดินช้าๆบนถนนฉันก็อดไม่ได้ที่จะเปรียบเทียบมันในใจ ดาราเครื่องแต่งกายที่ทั้งเก่งและมีความสามารถเทียบกับพวกเขาแล้วมีคำหยาบคายทั้งภายในและภายนอกข้างแม่น้ำสายเล็กๆในวอเตอร์ทาวน์มีโรงน้ำชาโบราณสองชั้นในกล่อง หญิงสาวที่สวมชุดสีม่วงอ่อนที่มีรูปลักษณ์ที่ละเอียดอ่อน เธอวางมือบนหน้าต่างแกะสลักทองสำริดบนชั้นสองหว่างตาคู่สวยมองดูเงาดำที่สวมชุดขาวกำลังเดินอยู่บนถนนใบหน้าของเธอมีร่องรอยดูถูกและรังเกียจคิ้วของวิลโลย่นเล็กน้อยพึมพำกับตัวเองมันเป็นการพูดเกินจริงอีกฉันชอบใช้วิธีที่น่าเบื่อนี้เพื่อดึงดูดความสนใจของเด็กผู้หญิงที่สับสนและงมงายน่ารำคาญจริงๆแบบว่าเหมือนจะหมายถึงอีกคนยังไม่เสร็จจากบันไดชั้นสองมีเสียงฝีเท้าดังขึ้นชั้นบน ช่วงเวลาถัดไปเด็กชายสวมเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวกางเกงยีนสีน้ำเงินอ่อนและแว่นสีดำเดินขึ้น เด็กชายคนนี้มีผมเสียเล็กน้อยใบหน้าหล่อเหลาและรูปร่างที่เฉียบคมเมื่อหญิงสาวเดินผ่านมารอยยิ้มของเขาช่างอบอุ่นเหลือเกินราวกับเด็กชายตัวใหญ่ข้างบ้านกลิ่นแดดโชยอยู่เต็มหน้า ว่านโหลวอลงไปกินข้าวสิวันนี้ฉันทำปลาคาร์ฟรสหวานที่คุณชอบฉันสัญญาว่าคุณจะชอบมันฉันได้ยินคำพูดในหูของฉันความขยะแขยงในสายตาของเชอวันรุโอซึ่งนอนอยู่ที่นั่นไม่สามารถช่วยได้แต่หายไป อย่างไรก็ตามราวกับว่าเขาไม่พบเด็กคนนั้นเลยเขาเดินไปข้างๆยังคงนิ่งอยู่มองออกไปนอกหน้าต่าง ดูเหมือนนะว่าเด็กผู้ชายจะไม่สนใจสถานการณ์แบบนี้ฉันใช้มันไม่มีความไม่พอใจบนใบหน้าของเขาแต่เขาอดไม่ได้ที่จะทำตามสายตาของเชอวานรุโอเพียงเพื่อดูชูลิงเซียวที่สวมชุดขาวมือข้างหลังเดินช้าๆไปตามถนนในเมือง โดยทันทีรอยยิ้มที่สดใสใบหน้าที่อบอุ่นชะงักงันเล็กน้อยแสงเย็นวาบวาบในดวงตาของเขา แต่แล้ว ฉันไม่ได้จริงจังเลยและกลับไปที่เดิมอีกครั้งด้วยรอยยิ้มที่เป็นมิตรบนใบหน้าของเขาและพูดเบาๆ ว่านโหลวอฉันจะลงไปก่อนจำไว้ว่าให้อยู่ฉันจะลงมากินข้าว มองดูเด็กชายจากไป ใบหน้าที่ละเอียดอ่อนและไร้เดียงสาของเชอวานรุโอแสดงให้เห็นถึงอาการคันและคลื่นไส้และมีความเศร้าในดวงตาของเธอและเธอก็กระซิบ คนหน้าซื่อใจคดถ้าไม่ใช่เพราะพ่อเพราะโดนข่มเหงฉันจะไม่ออกมาเล่นกับคนอย่างนาย กล่าวว่าเมื่อเธอมองไปทางหน้าต่างอีกครั้งเธอพบชุดขาวฉันไม่รู้ว่าตอนที่เธอยืนอยู่ในศาลาเล็กๆริมแม่น้ำห่างจากโรงน้ำชาเพียงห้าสิบเมตรเท่านั้น ไม่เคลื่อนไหวยืนด้วยมือเดียว เชอวานรุโออดไม่ได้ที่จะแช่แข็งสักครู่ก่อนที่เขาจะกลับมารู้สึกตัว โดยทันทีมีร่องรอยของความรังเกียจบนใบหน้าของเธอและเธอก็รำคาญมาก มันเป็นการแสดงที่สะดุดตาและน่าเบื่อโดยเจตนา ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงว่าทำไมมีคนแบบนี้ในโลกนี้ ปรากฏ โดยทันที ฉันไม่สนใจที่จะดูอีกต่อไปแล้วแทนที่จะมองดูฉากที่มืดครึ้มของขอบฟ้าอันไกลโพ้นซึ่งกำลังจะหายไป ครึ่งชั่วโมงผ่านไป เมื่อค่ำคืนกลืนกินร่องรอยแห่งแสงและเรืออสุดท้ายเชอวานรุโอก็ถอนสายตาออกไปจากนั้นเธอก็ยืดตัวออกไปอย่างเกียจคร้าน ลุกขึ้นยืนและกำลังจะลงไปทานอาหารที่ชั้นล่าง แต่เมื่อเธอเหลือบไปมองอีกทิศทางหนึ่ง ในชั่วพริบตา เธอตกตะลึงและขยี้ตาอย่างไม่เชื่อ ยังคง ครึ่งชั่วโมงผ่านไป คนผู้นี้ยังคงนิ่งๆยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ฉันไม่เชื่อหรอกเมื่อฉันขึ้นมาหลังอาหารเย็นฉันจะยังเจอคุณ เชอวานรุโอสูดลมหายใจเบาๆหันหลังและลงไปชั้นล่าง เมืองน้ำ ไฟถนนบนถนนถูกเปิดโดยอัตโนมัติตามเวลา ศาลาที่มืดมิดชุดขาวมือข้างหลังฟังเสียงแม่น้ำอย่างเงียบๆทำเสียงพลุ่งพล่านแผ่วเบา ในเมืองรอบๆนั้นหลายครัวเรือนที่ทานอาหารเสร็จแล้วและพูดคุยกันในที่ร่ม มองดูและเริ่มชี้นิ้ว เด็กหญิงอายุสี่หรือห้าขวบที่นอนอยู่บนโซฟาถามด้วยความสงสัย คุณปู่พี่ชายคนโตยืนอยู่ที่นั่นตั้งแต่บ่ายทำอะไรอยู่ ไม่รู้สิอาจจะรอใครอยู่ ชายชราในวัยหกสิบเศษและอายุเจ็ดสิบส่ายหัวตอบอย่างช่วยไม่ได้ เด็กหญิงตัวเล็กโอ้ แล้วเธอก็นอนลงบนโซฟาและนับดาวต่อไป นับคนแก่ ผู้อาวุโสในเมืองเล็กๆหลายแห่งรอบๆต่างก็งงงวย เด็กหนุ่มคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ ตั้งแต่ฉันปรากฏตัวในเมืองเล็กๆในตอนบ่ายฉันก็ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นและคนอื่นๆไม่ชอบมัน ไม่เข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ หลายครอบครัวในเมืองเล็กๆค่อยๆปิดไฟและนอนนาทีละคนโดยเหลือบมองไปยังศาลาที่สวมชุดสีขาวซึ่งยังคงยืนอยู่ที่นั่นทุกคนส่ายหัวด้วยความสับสน เด็กหนุ่มตอนนี้ พวกเขาไม่เข้าใจจริงๆ ชั้นสองของโรงน้ำชา เชอวานรุโอที่กลับมาจากอาหารลืมตาขึ้นทันใดและดูประหลาดใจเมื่อเธอมาที่หน้าต่าง เธอไม่ได้คาดหวังเลย ยังยืนอยู่ตรงนั้น เชอวานรุโอแสดงการจ้องมองที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่งของเธอเป็นครั้งแรก แอลมันกินเวลาสองชั่วโมงก่อนที่เธอจะพ่ายแพ้โดยกับดัก เมื่อเธอปิดหน้าต่างเมื่อเธอกำลังจะนอนเธอมองดูชุดขาวฉันรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย ฉันไม่เชื่อหรอกพรุ่งนี้นายจะยืนอยู่ที่นั่น อย่างไรก็ตาม เธอไม่ได้สังเกต บนบันไดบนชั้นสองมีรูปเงาดำของยินกี้ที่หนักอึ้งพร้อมแว่นตาก่อนหน้านั้นเมื่อเธอมองไปทางดวงตาของเธอ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความหนาวเย็นอยู่เสมอ คืนในเมือง ในเมืองไม่มีเสียงรถดังเป็นระยะระยะและไม่มีเสียงรบกวน คืนนี้ เชอวานรุโอนอนหลับอย่างสงบและสบาย อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่สองมาแต่เช้าตรู่ เธอเปิดหน้าต่างหลับตาและสูดอากาศยามเช้าอย่างเกียจคร้าน จู่ๆฉันก็นึกถึงบางอย่างที่ทำให้เธอประหลาดใจมากเมื่อวานนี้ แค่ เมื่อคุณลืมตาและมองไปทางศาลาที่ไหนสักแห่ง ในชั่วพริบตา เชอวานรุโอยังง่วงอยู่เล็กน้อยเธอหายไปแล้วมองดูชุดสีขาวที่ดูเหมือนจะไม่เคยจากไป เธออยู่ริมหน้าต่างตลอด